สองหนึ่ง
เริ่มเริ่มเลยเหรอคะชื่อก้อยค่ะ
เริ่มครับ นะครับ
ก็ได้ความรู้ในสิ่งที่อยากรู้พอสมควรนะคะ อืม
อ่ะ
แค่นี้แล้วกัน ไม่นึกไม่ออก
<laughs> ครับผม อ่าคุณแต้ว
ค่ะชื่อแต้วนะคะก็วันสองวันนี้ก็รู้สึก มีความรู้เพิ่มขึ้นเยอะแต่ว่าก็น่าจะไปศึกษาต่ออีกนิดหน่อยเนี่ยค่ะแล้วก็ส่วนวิทยากรก็โอเคสอนดีแล้วก็มีเทคนิคอะไรเยอะค่ะ
มาครับผม
ส่งกันเองเหรอ
<laughs>
ชื่อนุชนะคะ ก็วันนี้2 วันก็ได้รับความรู้ในสิ่งที่ตัวเองสงสัย
ก่อนเลย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากค่ะ
ก่อนก็ได้
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
คุณจุ้ย
ชื่อจุยนะคะ ก็มาเรียนคอร์ส2 วันนะคะ ก็ได้ตอบคำถามกับเรื่องที่ตัวเองสงสัยตอนที่ขายบน eBay นะคะ แล้วก็ได้รู้เทคนิคอะไรเพิ่มขึ้นเยอะ ก็ผู้สอนก็อาจารย์ก็โอเคค่ะ สอนเข้าใจค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมอ่า
ชื่อปรัชญาค่ะ
เดี๋ยวนี้มัน ผมว่า
ครับผม
ก็
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
สนุกดี
ตึกเยอะมั้ย
ก็อยากเรียนรู้เพิ่ม
แล้วก็ รถติด
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
สุดท้าย
ผมกิติเดชชนะวงศ์วรรณนะครับ ชื่อเล่นชื่อนัทนะครับถ้าท่านใดที่อยากจะมาเรียน eBay กับอาจารย์นะครับ ขอให้มาเรียนได้นะครับ อาจารย์สอนดีมากครับผม สุดยอด
<laughs> ขอบคุณมากครับ